เอาดิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาเก็บก่อนเดี๋ยวเกม นะเชิญไป ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
เห็นหรือเปล่า
อ่า
อ่ะชื่ออะไรเหรอ
ชื่อนิดจ้า
อยู่วันไหนอะ วันนี้เหรอ
อืม
โอเค ขอนแกชื่ออะไรเหรอ
ชื่อนีม
อยู่ไหนอะ
คนที่เป็นหัวปลาหมึก
นี่เหรอ โอเคเริ่มที่เป้าอ่ะเริ่มเลย นานแล้วเนี่ย
เฮ้ยเจ๊กัดห่างขาดเลย เนี่ยรอยฟันมาเลย
นี่แหละ
ยาเดี๋ยวขาด
เริ่มที่เป้าอ่ะนานแล้วเนี่ย
ไม่อยู่มันแกล้ง ก็กดเตรียมพร้อมกันสิคะ
เริ่ม โอเค ลืม อะ
มันแกล้ง ก็กดเตรียมพร้อมกันสิคะ
เริ่ม โอเค ลืม มาเป็นโตเหรอ เริ่ม
ก็กดเตรียมพร้อมกันสิคะ
โอเค ลืม อะ มาเป็นโตเหรอ เริ่มสิ
ยานะ
เฮ้ยเบาๆรำคาญ รำคาญพ่อมึงอ่ะ
อ๋อมีสองคน ยืนนี้ก่อนนะแค่นี้อีเปล่าอ่ะ เล่นธนาคารเหรอ
เรือโดน
คนเฮ้ยไปสองคนไหมไปสองคน คิดไป โอ้ ไม่จริง ไม่จริงก็ ไม่จริงไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนไม่รู้ เขาสามเขาสองอ่ะใครอ่ะ สีม่วง โอ้ ฉันตายจีวะ อะไร ฮะ
มันเปรี้ยวนะมันเปรี้ยว
เอ้ยหมด หัวโต
หัวโต หัวแตก หัวโต หัวหนู หัวหนูใครอ่ะ อะไร ใคร ยิ้มหนาวใครอ่ะ คิมจำชื่อว่าเอ็มได้ โอเคนะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวตายปุ๊บเกิดใหม่โอ้
กระสุนหมด
เอาปืนใหม่ปืนเก่าตาย คิมกลัวตายมากเลยอ่ะ
กระสุนหมดนะทุกคน
ไหนอะเจอคนอ่ะ
กระสุนหมดกระสุนหมด หน้าบอก
เจอคนแล้ว เขายังไม่โต อะไรเนี่ย โอ้ย ตายว่ะอยู่ตรงไหนวะ เกิดใหม่ทันที
ไปกินสิ
โอ้ยกินตีสิ วันนี้เป็นวันอะไร วันนี้เป็นวันอะไร ไม่ใช่วันฮาโลวีน คิมมีเสียงเยอะโคตรน่ากลัว
ต้องไปทำอะไร
เพราะว่าคิมใช้ซีมนั้นนะ เอาใครตายอ่ะ
ไม่เออ
เล่นไหม Free Fire อ่ะ
ดูมันแต่งดูมันเล่น
คิมก็อ่อนเหมือนกันนะ
เออ
ยื้อไปเหรอ
ดูอ่อน
ใครเหมือนกันแม่ทุกคนน่ะ
ไม่เล่นนานแล้วอะ
จิมก็เล่นมาเหมือนกันแน่ เพราะว่าจิมงานไม่เคยเล่นงานเหมือนกันแน่มีแต่เล่นเป็นปันไทย
ดูมัน ดูมันเล่น ค่ะเฮ้ย
ขายคลิปอยู่นะ เดี๋ยวจะตอบได้ อ้าวใครตายอ่ะเดี๋ยวเหรอ ที่หนูใจจากคนอื่นเนาะมา เสียดายจังเนาะคิมฆ่าได้สองคนเนาะ
แล้วตรงนี้
กบน้อยมีไหม ปืนด้าน
<laughs>
อ้าวยิมตายิมโตไม่กินไปช่วยไม่ได้แน่เลย ช่วยเจอคน มีคนไหมแถวๆนี้เหรอ เจอแล้ว จิมฆ่าได้สาม
อยู่ตรงกล่องน่ะ กล่องไปรษณีย์อะ
จิมฆ่าได้สามคนเหรอ สามคนก็น้อยแกกี่คนอ่ะนั่น น้อยแล้วที่ไม่ได้นะจิมเยอะกว่า ใครเห็นจิมยกมือขึ้น ใครยังเห็นยกมือขึ้น
อันนี้ระวัง ตุ้มอ้าว ตกเขาเลย
ตกเขา เขาไหนอะ
ทำไมกูอะไรก็
ไม่มีใครมารับจิมสักคนเดียวเลย ไม่มีใครสนใจเลย
เฮ้ยมาชุบดิ
เดี๋ยวจิมป้าเปิด
นี่เขาตายเขาอยู่ตรงนี้
คนเยอะสิไม่ใช่คนน้อยๆอ่ะ เจอคน เจอคนแอบ อ้าวตาย ได้อยู่แถวไหน อ้าว วันนี้กี่คนนะ โอเค อ้าวที่อยู่แถวมีคนเยอะเหรอ คือประมาณหมายเลข 4เหรอ ก็เจอคน
ไปอยู่ตรง
เอาอีกแล้ว ตายบ่อยๆยิ่ง หมาเห่าเว้ยเขาว่ากินน่าเสือเหรอ คิมท่าได้อีกคนไม่รู้อะ ใครหัวใหญ่เหรอ
โอ้พี่กิมหัวเล็กอ่ะ
ใครหัวใหญ่เหรอ
หนูหัวใหญ่สุดเลย
จริงๆเหรอเนี่ยยูไปเนี่ย มีอันนี้แอร์จับเนมเหรอ
เขาใหญ่สุดนะ
แน่นะ
แม่ ดูดิ
โห อะไรนะ มีแค่สองคนเหรอ เฮ้ยแกกิมเรียนนี่ด้วยเหรอ กิมเต้นหนึ่งเซตเนี่ย แก มีคนนกเหรอนี่ไปไหนอะ นี่เป็นนกไงแถวเนี้ย มีเหรอ มีนกอาจจะมีคนอยู่ บ้านทางเหรอ โอเค ไม่แน่นอน เฮ้ยได้ปืนฟอน ได้ปืนฟอน เนี่ยได้ปืนฟอนจากปืนนี่
ปากกา ปากกายาว เนี่ยไปบ้านกลาง
บ้านจันไหนอะ
ไปบ้านกลางเนี่ย บอกให้ เนี่ยบ้านกลางอันนี้เนี่ย
โอเค
เนี่ยอย่างเงี้ย
อย่ายินจ้ะอย่ามีคนรู้
อะไรเหรอ
เดี๋ยวคนรู้ปุ๊บก็
หนูเล่นเป็นนะหนูเล่นมาก่อนพี่กิมอีกเนาะ
เดี๋ยวตายขึ้นมาวายเลย
จริงคน
คนอยู่แถวไหน โอเค พอดีหมดเลย
พอดีหมด
เพราะว่าจิมอยู่แถวเนี่ยแถวจิมเป๊ะเลยพี่แต่อยู่ที่ใจหน่อย
เล่นหมดอะไร
คิดเสียงจำคัญหมามากเลย โอเค มันตายแล้วเหรอ
ถ้าหนูตายแล้ว พี่กิมมีกระสุนแดงปะ
กระสุนแดง
มีกล้อง
โอ้มี
เอาหน่อย
อยู่ไหนอะ
เนี่ยบนบ้านแดง
เฮ้ยมีคนเหรอไม่รู้
ไหน
ไม่รู้สิเอามา อ้าวอยู่มอนนี่เหรอ เนี่ย ดูไป แกดูใช่นี้ไหม
พี่กิมนี่หนูเล่นมายากลพี่กิมดูพี่กิมมาดูหนูห้ามดู iPad พี่กิมมาดูหนูนะ
อืม
ไม่ใช่เบอร์พี่กิมนะ นี่เขาวัด แล้วเขาเก่ง เขาฟังเด็ก
นี่วันด้วยนะ
ระวังเลย พี่กิมเห็น skin ปืนหนูไหม
ไม่มีอ่ะไม่เคยปืนเลย ไม่ฆ่าคนเลยเหรอ อย่าเปรียบเปรียบนะ
หนูฆ่าแล้วหนึ่งคน
จิมมี่ให้ฆ่าเลย
มานี่
ไปกันนะใช่คนไหม ไม่ใช่ไงเป็นน้ำมัน ไปปั๊มน้ำมันจ้ะ เอ๊ะ
โดนนี่ เนี่ย เร็วพี่กิม
บอลอยู่ด้านอ่ะ
อยู่ด้านบน เดี๋ยวดูก่อนว่ามันนั่งได้ปะ นั่งไม่ได้พี่กิมลองขึ้นมานั่งดิขึ้นนั่งได้ปะ ต้องระวัง
นั่นได้ อ้าว
นั่งไม่ได้ เดี๋ยวนั่งไม่ได้เพราะว่าตัวมันโต เมื่อไหร่จะได้กระสุนล่ะ
จะสดให้เราสนไหม
นี่
นี่เหรอ
ไม่ใช่นี่แดงๆเออนั่นแหละพี่กิมเห็นเส้นนี้ปะ
อ๋อ ไม่รู้อ่ะ
ลองดูขึ้นมา
กินหมูบอลจ้ะ ที่จะมีมาตอนไม่เฟะไปนะ
เห็นไหม
อ่ะ
ทำไมตัวพี่กิมเล็กจังวะอ๋อหัวโต
เพราะว่าฆ่าคนแน่เลยเหรอ
เห็นไหม หนูไม่เห็นท่าพี่กิมหรอก
เหรอ
ส่วนหนูเป็นงั้นแหละ
แล้วพี่กิมเห็นท่านี้ปะ
เห็น
เห็น ฮะเห็น
เขาไม่เห็นท่าพี่กิม
ทำไมมันถึงไม่เห็น
เนี่ยไอแพด
ไปกันเถอะเดี๋ยวบนดีเดี๋ยวตาย คนไหนที่มีคนเยอะคนนั้นตายเร็วขึ้น นี่เคยย้อนเทรนไหมเทรนอะไรบ้างที่เทรนชอบอ่ะไม่ชอบอ่ะ เฮ้ยมีคน ไม่รู้
หันมาก็เลยพูดว่าปัดเต็ม
ตายหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยมีคน ตายสิ
ตรงนี้มาแล้ว
นี่คืออะไร ไปสามคนเหรอ โหทำไมคุณชั่วร้ายอ่ะ เจอคนแล้วมาสี่คน ดีใจด้วย ทำไมจิมมี่โสดจิมมี่อยู่คนเดียว ไม่อยากตายเหมือนได้ค่ะอ้าว โตน แตก เดินมีคนมา
ขับรถซิ่งด้วยรู้จักไล่อ่ะ ได้ไปกิน
อะไรอ่ะ
บอกเลยอันนี้มันคือความรักเกี่ยวกับพ่อไปกินบอกว่าเลย แต่ความจริงแล้วใช่ ลืม
เจอเหมือนกระเป๋าเป๊ะเลย
นี่เหมือนใครนะ
เต๋า เพราะว่าเต๋าเปิดน้ำเปิดไฟโอ้ย
ก็ลืมหน้านี้นะเดี๋ยว
โอ้คนเยอะ โอ้ฉันไม่ชอบกินน้ำเขียวอะ น้ำส้มกินได้น้ำส้มสีฟ้าฟ้านะ <laughs> เอ้า น้ำส้มน่ะ ตัวไข่
อยากกินนะ
โอ้ยมีคนมา
เอาอะไรต้มโค้งอย่างที่เราเคยกินไง เขาจะกินยำมาม่า มาอะไรอ่ะอ๋อไวๆอ่ะเหรอ เป็นยำมาม่า
โอ้เสียดายจันอกได้ที่หนึ่งเนาะ
อะไรอ่ะ
โอ้โหฝากปากสองเป็นห้า ห้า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 โหยออกห้าห้า
ค่ะ
เอา
เมื่อกี้มาเอาอันนั้นให้พ่อด้วยลูก
เป๊ปซี่หัวอี